สวัสดีชาวสิงห์นะคะ สวัสดีชาวสองด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี 2565 นะคะ ก็ เข้าสู่เดือนที่ 2 แล้วของปีนี้นะคะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มคำทำนายนะคะ จากไพ่ Romance Angels ก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะ เราจะเช็คพลังงานความรักกันก่อนเลยนะคะ มาดูนะคะว่าจะมีพลังงานบวกอะไรนะคะ ให้เรานะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ ชาวราศีกุมแล้วก็ชาวสองค่ะ ช่องเมย์นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ ถ้าคุณหาลัคนาไม่เป็นนะคะ คุณสามารถ search ได้เลยใน Google นะคะ เขาจะมีวิธีคำนวณให้ คุณแค่ต้องรู้เวลาเกิดของคุณนะคะ คุณก็จะคำนวณลัคนาได้นะ พลังงานใบแรกนะคะ Let your friend help you นะคะ Healing Family Issue นะคะ Chemistry นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่จะสามารถเยียวยานะคะปัญหาระหว่างคุณสองคนได้ ด้วยความเข้าใจนะคะ ด้วย ความรักที่มีต่อกันนั่นแหละนะ Chemistry ก็หมายถึงคนที่มีเคมีตรงกัน คนที่มีความเป็นคู่กัน คือคุณยังรักกันอยู่นะคะ ดังนั้นนะทุกปัญหาเนี่ยสามารถแก้ไขได้ มันเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่จะแก้ไขข้อขัดแย้งนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนหรือว่าในครอบครัวนะคะ มีไพ่ Let Your Friend Help You ตรงนี้อาจจะหมายถึงว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะสองคนนะคะไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าเป็นแฟนกันเนี่ยนะก็สามารถที่จะให้คนกลางเข้ามาช่วยคุณไกล่เกลี่ยได้นะคะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้ามีคนกลางเนี่ยการแก้ไขปัญหาหรือว่าการตกลงกันเนี่ยนะคะก็จะง่ายขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าความเข้าใจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มนะคะ การทำนายโดยใช้ไพ่ tarot นะคะ วันนี้นะคะก็ใช้ Golden Art Nouveau ในการทำนายเหมือนเดิมนะคะ เราจะเปิดกัน 8 ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอธิบายให้ฟังเลยนะคะ ในแต่ละตำแหน่งนะคะว่าหมายถึงอะไรบ้าง การทำนายในรายเดือนเนี่ยค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ หน้าไพ่สลับข้างได้นะคะสำหรับชาวสองก็สลับเอาเองได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มนะคะจากพลังงานใบแรกนะคะ ซึ่งหมายถึงตัวตนของคุณนะคะ คุณสิงห์นะ คุณได้6ถ้วยนะคะ ใบที่2ตรงนี้หมายถึงตัวตนของคนที่คุณคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ Ace of Wands นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะตำแหน่งที่3เป็น The Hierophant ที่กลับหัวนะคะ ตำแหน่งที่4นะคะ พลังงานนะคะที่มีร่วมกันระหว่างคุณ2คนนะคะเป็น Hermit กลับหัวนะคะ ตำแหน่งที่5นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะ เป็น3คทานะคะ ตำแหน่งที่6นะคะ มุมมองที่เขามองคุณนะคะ4เหรียญนะคะ ตำแหน่งที่7นะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ4ถ้วยกลับหัว สุดท้ายเป็นบทสรุปนะคะ ก็จะเปิดให้หลายใบเหมือนเดิมนะคะ มี Emperor นะคะกลับหัวนะคะ มี6เหรียญกลับหัว มี The Devil ที่กลับหัวนะคะ และก็มี Wheel Fortune ที่กลับหัวนะคะ ไพ่กลับหัวหมดเลยนะ แต่ก็เป็นไพ่ที่เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ท้ายสำรับนะคะเป็นพลังงาน The High Priestess นะคะกลับหัว ก็ช่วงนี้นะคะ คุณทั้งคู่ลดความตึงเครียดลงไปแล้วนะคะ เรื่องของการคิดมากจนเกินไปเนี่ยนะคะ ก็ละทิ้งไปแล้วไพ่ High Priestess ปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งตรงก็แปลว่า คนที่มีความคิดซับซ้อนนะคะ คิดเยอะคิดละเอียดบางทีอาจจะเป็นการคิดที่มากเกินไปก็ได้ ก็เลยทำให้มีปัญหากันนะคะ แต่ว่าพลังงานแบบนั้นเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ ก็ลดความเครียดลงมานะคะ ก็เมย์มองว่าเริ่มที่จะผ่อนคลายมากขึ้น อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการปรับความเข้าใจกันแล้วในระดับหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีใครที่ช่วยมาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะ ก็จะลดความตึงเครียดลงไปเนาะค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่พลังงานของคุณนะคะ คุณได้6ถ้วยนะคะ เมย์มองว่าในช่วงของกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีสิ่งดีๆกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ คุณเคยประสบพบเจอมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆกลับเข้ามา แล้วก็นำเอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะเป็นงานเก่าที่เคยทำค้างไว้โปรเจกต์เก่าก็ได้ ถ้าคุณค้าขายก็อาจจะหมายถึงลูกค้าเก่ารายใหญ่กลับเข้ามานะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงเมย์มองว่าช่วงนี้นะคะ คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้เคลียร์ปัญหากันได้เคลียร์ใจกันเนี่ย คุณก็พบว่าสิ่งดีๆในความสัมพันธ์มันมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี แล้วคุณก็แฮปปี้ขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนรักของคุณนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ตัวเขาก็เช่นกันมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตเขา Ace of Wands เนี่ย อาจจะหมายถึงโอกาสก็ได้นะคะ เรื่องดีๆนะคะ passion เกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินก็ได้นะคะ ส่วนความสัมพันธ์โดยตรงเมย์ก็มองว่าเป็นการปลุกความรักขึ้นมาใหม่ ปลุกไฟในความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ passion นะคะ มีแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าอยากจะไปต่อนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการให้โอกาสกันก็ได้นะ ตรงนี้ก็เป็นพลังงานบวกนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในความสัมพันธ์ The Hierophant ที่กลับหัวนะคะ ระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไป การแบบไม่คิดให้เยอะนะคะ อาจจะวุฒิภาวะในความสัมพันธ์อาจจะน้อยในบางครั้งนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังทั้งคุณและเขานะ ก็ถ้ามีอะไรมีปัญหาหนักเบาอะไรก็ค่อยๆตัดสินใจดีกว่านะคะ อย่าใช้อารมณ์แล้วก็เรื่องของ การที่ว่าจะให้อภัยซึ่งกันและกันตรงนี้ก็สำคัญมากนะคะ คือเราต้องเป็นผู้ใหญ่นะคะในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็แก้ไขทุกสถานการณ์ได้นะคะ อันนี้ก็เตือนไว้พลังงานที่มีร่วมกัน The Hermit ที่กลับหัวนะคะ อันนี้ดีนะ ก็แปลว่าถ้าที่ผ่านมาคุณไม่พูดไม่จากันหรือว่าปิดใจนะคะ ในช่วงของกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะเปิดใจมากขึ้น คุณจะพูดจากันมากขึ้น ถ้ามีการทะเลาะกันถึงขั้นบล็อกกันก็จะมีการปลดบล็อกนะคะ มีการพูดคุยนะคะ เคลียร์ปัญหากันนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะ3คาถาเขาอยากจะบอกว่าต่อไปเนี้ยเขาจะไม่มองไปข้างหลังแล้วนะคะ อดีตก็คืออดีตนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป ปัจจุบันเนี่ยเขาอยากจะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกับคุณนะคะ อยากจะวางแผนอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ไปข้างหน้า ถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันเมย์มองว่าเขากำลังคิดถึงเรื่องของการที่จะมี commitment การมั่นหมายการแต่งงานนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขามี passion กลับเข้ามาแล้ว มีแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปข้างหน้าได้ด้วยดี ถ้าคุณแต่งงานกันแล้วเมย์มองว่าตอนนี้เขากำลังวางแผนอนาคตนะคะ ชีวิตคู่ของคุณเอาไว้นะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะ ส่วนมุมมองที่เขามองคุณเขามองคุณเป็นสี่เหรียญนะคะ เขาก็มองคุณว่าคุณยังคงให้ความสำคัญกับความรักตรงนี้อยู่นะคะ คุณยังเห็นคุณค่าในตัวเขา ยังเห็นคุณค่าในความสัมพันธ์ คือเมย์มองว่าตอนนี้คุณมีความเข้าใจที่ดีแล้วแหละนะคะ ต่างคนต่างแบบให้โอกาสกัน แล้วก็เข้าใจว่าต้องการจะไปต่อด้วยกันทั้งคู่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เขาก็มองว่าคุณเองก็มีความรู้สึกที่ดีกับเขาเหมือนกับที่เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณเหมือนกันนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะ เป็นสี่ถ้วยที่กลับหัวนะคะ ในเรื่องอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่ความรักอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาอะค่ะที่ต้องปฏิเสธโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาในช่วงของเดือนนี้นะ ก็ไพ่สี่ถ้วยปกติถ้าตั้งตรงก็แปลว่าเราไม่ได้สนใจโอกาสเท่าไหร่ แต่พอมันกลับหัวเมย์มองว่าอาจจะต้องมีการปฏิเสธนะคะ โอกาสบางอย่าง ตรงนี้อาจจะเป็นการปฏิเสธเพื่อจะรักษาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะปฏิเสธงานบางงานนะคะ เพื่อที่จะให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ให้เวลากับคนรักมากขึ้นก็ได้ อย่างไรก็ตามเมย์มองว่ามันจะไม่ได้กระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณในแง่ลบนะคะ แต่ว่าเหมือนกับเป็นการเคลียร์พื้นที่เคลียร์เวลาให้กับความสัมพันธ์นะคะ มากกว่านะ มันก็จะส่งผลดีนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์คุณมันค่อยๆดีขึ้นนะคะ หลังจากที่มีการปรับความเข้าใจหรือว่ามีคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยนะคะ ความเข้าใจมันก็เกิดขึ้นเนาะ บทสรุปนะคะมี Emperor ที่กลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันอาจจะดูไม่มั่นคงนะคะ ก็ต้องใช้ความพยายามต่อไปนะคะ ที่จะช่วยกันสร้างความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกที่ดีขึ้นมาใหม่นะคะ มีพลังงาน6เหรียญที่กลับหัวนะคะ ที่ผ่านมาในอดีตอาจจะรู้สึกว่ามีการให้และรับที่ไม่เท่ากัน แต่ตอนนี้คุณเริ่มที่จะตระหนักถึงปัญหาตรงนั้นแล้ว แล้วก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ให้มันดีขึ้น มีพลังงาน The Devil ที่กลับหัวด้วย ตรงนี้ก็หมายถึงว่าช่วงเวลาร้ายๆผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็มี Wheel Fortune ที่กลับหัว สิ่งที่ดีกำลังจะมาแล้วนะคะ อดทนอีกนิดนึงในเดือนนี้มันเป็นเดือนของการเริ่มต้นนะคะ ปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้โอกาสกันดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันแบบว่าเคยเสียไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ยกตัวอย่างเช่น ความไว้ใจนะคะ ความไว้เนื้อเชื่อใจอาจจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ความรู้สึกดีๆอาจจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ความผูกพันน่ะคุณมีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้อง worry มากนะคะ ถ้าปัญหาที่มันมีอยู่ยังแก้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็แก้ไขได้ ทั้ง Devil ที่กลับหัวแล้วก็ Wheel Fortune ที่กลับหัวเนี่ยบ่งบอกว่าเดี๋ยวสิ่งร้ายๆเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะรับพลังงานบวกได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะคะ อย่าลืมว่ามีตัวช่วยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จักรวาลส่งนะคะ ตัวช่วยเข้ามาก็คือบุคคลที่คุณไว้ใจนั่นเองเนาะอันนี้อาจจะใช้ได้ในส่วนของเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องความสัมพันธ์นะ ถ้าเราทำอะไรไม่ไหวนะคะ เราสามารถให้คนที่เราไว้ใจช่วยเหลือได้นะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ มาในส่วนของคำแนะนำนะคะ Angel Answer นะ เดี๋ยวเมย์จะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำนะคะ Success นะคะ ว้าว ไพ่ดีมากเลยนะคะ Be assertive นะคะ แล้วก็ Recovery อย่างที่เมย์บอกนะคะว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาจิตใจนะคะ การฟื้นฟูจิตใจนะคะ จากความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะ กลับมาปรับความเข้าใจ แล้วก็มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เวลานิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวก็จะดีจนถึงจุดที่คุณต้องการนะคะ มีไพ่ Be Assertive แล้วก็ Success อย่างไรก็ตามคุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าคุณนั้นคู่ควรกับความรักดีๆแบบนี้นะคะ คู่ควรกับความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะใช้ได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะคะ คุณต้องมีความมั่นใจว่าคุณจะสามารถแก้ไขมันได้ แล้วก็ถ้ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ มีงานอะไรใหม่ๆต้องรับผิดชอบก็มั่นใจได้เลยนะคะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ จักรวาลให้พลังงาน success เข้ามาแล้ว แล้วก็ให้พลังงานความมั่นใจเคลมในสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆที่จะเข้ามาด้วยนะคะ อยากให้คุณรับพลังงานบวกตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็จำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะ สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ